สวัสดีครับ นักเก่งนะครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่จะมาแนะนำในเรื่องของการใช้งานในฟังก์ชันใหม่ๆของ Software SolidWorks 2016 นะครับ ก็ มีอะไรบ้างนะครับในคลิปนี้ นั่นคือการสร้างเกลียวนะครับ สร้างเกลียวใน 2016 นะครับ เรามาดูกัน เช่นตรงนี้ผมเปิดตัวขึ้นมาก่อนนะครับ มาพบ คำสั่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาใน 2016 นะครับคือคำสั่ง teeth นะครับ สามารถสร้างเกลียวได้เลยนะครับ เป็นคำสั่งใหม่นะครับ พอเราคลิกปุ๊บเนี่ยมี option ให้เลือกใช้นะครับ อันนี้ตำแหน่งที่จะให้เขาสร้าง เราบอกว่า ให้สร้างจากขอบตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ แล้วคลิกไม่โดนขอบปึ๊บ นะครับ จากนั้นนะครับจุดสิ้นสุดนะฮะนี่คือ end condition นะครับเขาบอกว่าตรงนี้ให้เลือกมาตรงนี้เลยปึ๊บนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกในส่วนของ type ได้นะครับ type ส่วนตรงนี้นะครับสร้างเพิ่มเติมได้นะครับ กดโอเคนะครับปึ๊บ อันนี้เราก็ได้ละนะครับตัวเกลียวนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ นี่ผม edit อันนี้คือการสร้างเกลียวนะครับผม edit บอกว่าเอาเป็นเกลียวที่ละเอียดอีกหน่อยนะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นที่ 1.5 แล้วกันนะครับ กดอีกที นะครับ ก็ได้ละนะครับ ก็จะได้เกลียวตามที่เราต้องการ สามารถปรับแต่งได้นะครับ ถัดไปนะครับยังมีอีกหนึ่งอันนะครับอันนี้ขึ้นอันนี้ละนะครับ คือหลังจากสร้างเกลียวนะครับ เราไปดูว่า สามารถทำอะไรอีกได้อีกบ้างนะครับ ก็ นะครับไปดูกันนะครับ เกี่ยวกับ ตัวนี้ นะครับ open ขึ้นมา เป็น screw feed นะครับ feed งานนะครับสำหรับงานที่เป็นลักษณะว่าเราจะต้อง feed พวก ของเหลวต่างๆนะครับ อาจจะเป็นอุตสาหกรรมอาหารนี่อันนี้เหมาะมากเลยนะครับ ก็ใช้ในส่วนของ Teeth Feature เหมือนเดิมนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ คือตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ จุดเริ่มต้น ส่วนในเรื่องของนะครับ ชนิดของเกลียวผมบอกว่าเปลี่ยนเป็น feed screw แทนนะครับ แล้วก็จุด end condition ก็คือให้วิ่งมาทางนี้ นะครับ สีชมพูนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของ cut extrude นะครับ คือตอนนี้เราจะสร้างใบ screw feed มานะครับ ก็เลือกเป็น extrude แทนก็เป็นสีเขียวนะครับ ทีนี้พอเราเลือกเสร็จนะครับ option ถัดไปที่เราจะทำก็คือ ปึ๊บนะ screw feed นะครับ diameter อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เราจะเลือกไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ สามารถเลือกปรับแต่งได้นะครับ แล้วก็ขนาด diameter นะครับของตัวสกรูนะครับก็ประมาณผมเลือกไปประมาณที่ 175 แล้วกันนะครับ ส่วนระยะ pitch อันนี้สามารถเพิ่มเติมได้นะครับแล้วแต่ กดโอเค นะครับ ได้แล้ว ง่ายมากนะครับอันนี้ ง่ายมากเลยนะครับก็เป็นความสามารถใหม่นะครับใน SolidWorks 2016 นะครับที่น่าใช้มากเลยนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับในคลิปถัดไปนะครับที่จะมาแนะนำการใช้งานในส่วนของความสามารถใหม่ๆเลยนะครับของ SolidWorks 2016 นะครับ สวัสดีครับ